เขาคนนี้นะครับต้องบอกว่าเปิดครัวโชว์ฝีมือด้วยการทำอาหารเองเลยนะครับแล้วก็นำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยโควิด -19 สำหรับหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าได้เข้าครัวแล้วก็รับหน้าที่เป็นเชฟประกอบอาหารเมนูสุดพิเศษอาทิเช่นข้าวไก่กระเทียมยังมีกระเพราหมูสับนะไข่ดาวแล้วก็ผัดเผ็ดกระเพราหมูกรอบไข่ดาวรวมถึงสั่งซื้อของจากเหล่าแม่ค้าพ่อค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันครับแล้วก็นำมาประกอบอาหารนั่นเองซึ่งข้าวกล่องก็จะถูกนำไปแบ่งปันให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนตามชุมชนและแคมป์คนงานต่างๆทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับโดยกลัฟเองนะฮะแล้วก็ครอบครัวก็ได้เริ่มสนับสนุนข้าวกล่องเพื่อก็ทำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ถูกกักตัวตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะของเดือนสิงหาคมนี้เลยก็จำนวน 3,000 กล่องด้วยกันเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าก็รู้สึกนะว่าผมเนี่ยและครอบครัวได้มีโอกาสได้ใช้เวลาว่างในช่วงพักอยู่บ้านปรึกษากันว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆดีซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เองนะฮะผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับได้ส่งอาหารแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือจำเป็นในการใช้รักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับไปทางโรงพยาบาลต่างๆและรวมถึงให้กับบุคลากรทางการแพทย์กันไปแล้วความตั้งใจในครั้งนี้ก็เลยอยากจะทำข้าวกล่องให้ได้ประมาณวันละสัก200กล่องแล้วก็ส่งต่อไปยังชุมชนตลอดเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้โดยกลัฟและครอบครัวเองครับแล้วก็ทีมงานก็ได้ลงมือบรรจุนะแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆเน้นครับเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยเป็นอย่างมากมีการใส่อุปกรณ์ป้องกันทั้งหน้ากากอนามัยชุดกันเปื้อนเฟสชิลด์นะฮะรวมถึงถุงมือการแพทย์ด้วยสำหรับการจะหยิบนู่นหยิบนี่หรือว่าสัมผัสภาชนะต่างๆก่อนที่จะนำไปส่งให้กับทุกๆคนครับโดยมีการแจกไปแล้วเนี่ยให้กับชุมชนประชาอุทิศ 28 เขตทุ่งครุนะแล้วก็ชุมชนมาตานุสรณ์ส่วนชุมชนและแคมป์คนงานอื่นๆนะครับก็จะได้นำไปแจกในครั้งต่อๆไปแล้วก็หวังว่านี่เป็นกำลังใจเล็กๆที่พวกเราเนี่ยสามารถส่งมอบให้แล้วก็เป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับทุกๆคนต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้แล้วก็บอกมาด้วยนะครับว่าสู้ๆนะครับครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ